ราชภัฏครับ ได้เหงื่อหน่อยวันนี้ สนามใหญ่มากนะครับผม ได้ออกกำลังกาย เด็กราชภัฏมาเตะด้วยนะวันนี้ อ่านี่ครับมาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มาแล้ว โอ้โห เอาแล้วครับ สนามใหญ่เลยนะ เอาละครับผม แบ่งเป็นสองทีมเลยนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ฝนไม่ตก ก็มาออกกำลังกายกันครับ ใครอยากออกกำลังกายก็เข้ามาดูได้นะครับผม ไลฟ์สด สนามฟุตบอลที่ราชภัฏ ราชภัฏพระนคร สนามใหญ่อยู่นะครับผม สนามใหญ่นะครับวันนี้ ฝากกดติดตามช่องบ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมาส์ด้วยนะครับ ก็เตะบอลกันอยู่นะครับผม สนามราชภัฏนะครับ แถวบางเขนนะฮะ ใกล้ๆเอ่อวัดพระศรี โรงเรียนราชภัฏนะครับกำลังซ้อมกันขมักเขม้นเลย ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมาส์ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมก็น้องๆเขากำลังซ้อมอยู่นะครับผม บรรยากาศโอเคนะฮะ สนามใหญ่มาก กว้างขวาง โอ้วันนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับผม อากาศดีมาก ใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็เชิญนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก อยากจะเตะออกกำลังกายมาได้นะครับผม แถวบางเขน ราชภัฏนะครับ เอาอ๋อ ให้ดูชัดๆหน่อย เล่นกันมันเลยนะครับวันนี้ฝนไม่ตกเลย แนวตั้ง เอาละครับ เอาละครับผม มาดูนะครับ มาดูได้นะครับผม ฟุตบอล เอ่อ ออกกำลังกายกันนะครับ เอ้ย เอา ยิงได้แล้ว โอ้โห มอง โอ้โห เน้นๆ ไม่เข้า ไม่เข้า ขอบดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม ออกกำลังกายกันวันนี้ได้เหงื่อเลยนะครับท่วมเลย บรรยากาศอากาศดีมากนะครับ ฝากช่องบ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมาส์ด้วยนะครับวันนี้ไลฟ์สดการเตะฟุตบอลนะครับการฝึกซ้อมของทีมราชภัฏ ราชภัฏพระนครนะครับ บางบางเขนนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ สนามใหญ่นะครับผม ใครที่ออกกำลังกายก็เชิญได้นะครับ เอาละครับผมเอาละบุกแล้วครับ บรรยากาศดีวันนี้ฝนไม่ตกเลย สนามสดชื่นมาก ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม เอาสีชมพูมาแล้ว เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย